มาแล้ว มาแล้วอย่าขี้แอกอะ
ใครพี่
ตะวันใจ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วขี้แอกที่ไหน
ไปไปเดินเดินไปหาดิเดินไปหา
เดี๋ยวให้เขาคุยงานก่อน
โอ้ย
ช่วงช่วงหลังติดแฟน
ทำไมอะพี่
ติดเด็กเปล่า มีมีเด็กเยอะป่ะ
ไม่มี
โลกข้างกันไงโลกข้างไง โลกข้างกันไง บรรยากาศนี่ตะวันฉายช่วงวันไหนครับช่วงวันไหน
วันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ด ฝากเชียร์ด้วยรายการวันใช่ไหม ฝากเชียร์ด้วยรายการวันนะครับชกกับใคร
ก็เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะ
ชกใครนะ
เด่นทุ่งทองสิงห์มาวิน
เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินฝากเชียร์ด้วยครับเอาเย่หน่อย เย่
เย้
ผมจะเอาโบนัสให้ได้
ผมจะเอาโบนัสให้ได้ครับ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
ไหนไหนไหนลองลองลองสอบพี่หลองดูหน่อยว่า หนักไหม
ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงเล่นอะไรมึงหนักเลยนะ ฟันยังไงนะพี่
ไม่เวลาฟัน
มันโดนแล้วเมื่อกี้การฟันฟันอย่างนี้
นี่ฮะนี่
ฟันฟันอย่างนี้อะไรแขนอะไรอย่างนี้นี่นี่ไอ้มารู้ป่ะเอาเอาลองเบาเบานะเบานะ
ไอ้วอลตัวไหน วันที่วันที่เจ็ดพี่
เล่นมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วนี่ฝากเชียร์ป้อมเพชรด้วยครับนี่ป้อมเพชรฝากช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับ
พี่กูเอกครับกูเอก
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องเจ็ดครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไอ้บื้อไอ้บื้อ มวยขี้กระตือกครับ มวยขี้กระตือกโหดแต่หน้าตา ชกมวยแม่งไม่โหดเลย โหดแต่หน้าตามึงต้องโหดหน่อยสิมึงต้องมีวินาทีทองรู้ว่าบนเวทีตายคือตายไปเลย ใช่ไหม
เย็นเนี่ยไปเปิด เปิดหน้าไว้จอ
เปิดเปิดข้างไว้ก่อน เอาฝากเชียร์ด้วยวันไหนช่วงวันไหน
ช่วงวันที่สามเอ็ดครับ
วันที่สามสิบฝากเชียร์ด้วยนะครับสามสิบเอ็ดนี้
สามสิบเอ็ด
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดรายการวัน
ครับวันลุม
อะไรนะ
วันลุม
โอ้ตึบเลย ฝากเชียร์ด้วย
พี่ พี่ลองไอ้นั่นมันอยู่ทำอะไรอะข้างบนอะ
เย่แล้วเย่แล้ว คุยก็เปลี่ยนห้าโมงห้าโมง
ฮะ
ห้าโมงเดี๋ยวดูบรรยากาศทั้งหน่อยครับบรรยากาศ ก็ฝากเชียร์พงศิริด้วยพงคนไหนพง พงคนไหนครับ
พงศิริโชว์วันไหนครับ
วันที่สามเลยครับ
สามสิบเอ็ดฝากเชียร์น้องด้วยนะครับ
เอาเป็น เยโดมีกล้ามแล้ว
ลมครับช่องไหนลมครับ วันที่อะไรครับวันที่อะไร
ประมาณที่ห้าครับ
วันที่ห้านะครับฝากเชียร์โรบคอปด้วยอ่าพงศิริช่องไหนครับ
ไม่ใช่พี่เพชรศิริ
อ่ะ
เพชรศิริ
อ้าวเพชรเพชรศิริ ฝากเชียร์เพชรศิริด้วยนะครับนี่
วันที่เท่าไหร่ครับ
เดือนหน้าครับยังยังไม่ยังไม่มีครับ
เดือนหน้า ครับผม
ครับบื้อบื้อบื้อเหมือนกันบื้อบื้อ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่ว่าฉายมาแล้ว
ได้ได้ไป น้องต้าน้องต้า มีแฟนแล้วชื่อกีดเพชร
ใช่ใครนะ
ให้พูดใหม่ มีแฟนแล้วครับ ชื่อกีดเพชร ไม่ใช่ไม่ใช่โสดโสดโสดน้องสาวน้องสาว
โสดโสดใช่ป่ะ
น้องน้องที่น่ารัก น้องสาว ฮัลโหลเย่ ครับไม่เป็นไรครับฮัลโหล ไอ้สปกระไอ้บักกะสปกระไอ้บักกะสปกระไอ้สปกระไอ้สปกระ ไอ้บักกะสปกระ ไอ้บักกะสปกระ ไอ้บักกะสปกระโอ้ล่ะโอ้ลูกกู โอ้ชัวกูนะ โอ้ชัวกูชัว โอ้จ้านะ กูเลยกูนะเย่กูเลยกูเย่ ชัวกูนะบัวเย่
ลุยเอาเสื้อไปกันนะ
มีรายการแล้วครับรายการวันนะครับเดือนหน้า
ให้ทำยังไง
โอ้สิรินะครับมีรายการแล้วครับผม นี่ก็เพชรสิรินะครับ แฝดแฝดขี้กระตือครับ ในค่ายมวยบรรยากาศนะครับผมชิวๆนะครับ อ่ะ จีบสาวหน่อยลองจีบสาว ลองจีบสาวนิดนึงลองจีบสาว พูดอะไรก็ได้จีบสาว อ่ะสมมติว่าแฟนเขาไม่อยู่มาเนี่ยอ่ะจีบสาวมีคารมไหมมีคารมไหมอันนี้หนึ่ง พูด อ่ะพูดหน่อย อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย พูดเร็วพูด
เดี๋ยวเมียเห็น